อย่างไกลกูมันเลี้ยวแน่
อะไรเนี่ย เหี้ย
เชี่ย
ต้องงี้
เชี่ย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 บ้านอู่กูมีปะเนี่ยบ้านอู่กูมี เชี่ยบ้านกูเยอะจัดเพื่อน ช่วยหน่อย
ไม่ได้ มันอยู่บ้านใหญ่ตัวหนึ่งอะดักกูอยู่
โอเค เรา
โอ้ยมีแค่กูซ้ำมันจะเป็นไรวะ เหี้ย
เฮ้ย เชี่ย <laughs> มีคนยิงคอสโบใส่กูกูไม่รู้มันยิงจากไหนเพื่อน
บ้านใหญ่ไม่ได้ มันยังอยู่ในชั้นล่าง
เออ ชิด
สอง กองบนหัวเลยบนหัวเลย
ตาย เฮ้ยบ้านข้างๆดูของแป๊บ แค่ไหน
น้อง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 
โอเคสวย ปั๊มนะ สวยเพื่อน
เยอะ ฝั่งนี้มันจะข้าม ของบ้านส้ม สปักมีเยอะเลย
มึงใครวะ ดาว เฮ้ยมันมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยในบ้านชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง เฮ้ยโดนแฟด ในบ้านพวกกูชั้นหนึ่ง
แต่แต่แต่
เชี่ยมันยิงกูจากไหนวะ
อยู่ท้ายบ้าน ข้างหลัง
อะไรอโอ้ เสียงก็ไม่ได้ยิน แมม เออ ไป ไปชิดฝั่งนู้นปะ โอ้ยเหี้ยเมาสโมก งงเสียงเพื่อนอะไรเหี้ย เฮ้ย นี่นี่นี่ มาชิดมาชิด เกิดหาอะไรขึ้นวะเนี่ย ดาว ซ้ำ ยังไม่เห็นเพื่อนมันนะ สองสองสอง
ขวามาขวามาขวาใกล้พี่
โอเค เฮ้ย
วิ่งมาแล้ววิ่งมา เอา
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พีเคกูหายไปไหน เอาไปไหน
แต่ทีหนึ่ง
โอเคโอเคโอเคสวย
พี่นี่ใครตายหรอ ให้ฝั่งตรงข้าม ทางสามชั้น
กูเช็ด บนเขาซัดกันอย่างมัน เฮ้ยมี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  เชี่ย ผีหลอก <laughs> อะไรวะนะ ดาว
มีคนสมองให้มัน มีมีมีตัวใกล้มีคนสมองให้มัน
โดดลงมาลงเอ้ยเนี่ยเนี่ยมันลงมาแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ สวยดาวดาวดาว
ออกปะ
น้องน้องน้อง เอ้ย น่าจะมีอีกหน้ากูอะ ยัง มีซ้ำให้เพื่อน เดี๋ยวไปไกลกว่านี้ไม่ได้ละ เป็น เอ อาร์ เดี๋ยวไป เอ้ยมีตัวเพิ่งลงว่ะ ลงเอ่อบ้านเขียว เนี่ยกระดาษปลิว กูนึกว่าคนเดิน
รถมารถมา
เสียงมันคุ้นๆ
รถถังไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่หาละ
มีซีโฟด้วย เอ้ยมาเก็บมาเก็บ
เฮ้ย อ๋อเพื่อนมัน
เอ้ยมันยังไม่ขึ้นรถมันยังไม่ขึ้นรถ
ขึ้นไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บเลยสัส
เอ้ามันคน เอ้ามันตี้เดียวกันเหรอ
เออมันตีตัวกันเป็นตัวท้าย
เอ้า what the fuck ไม่ไม่กูเห็นสองตัวบนรถ
ไม่ใช่ตาม
<laughs> กูเห็นสองตัวนะบนรถอะแสดงว่าตี้บ้านอะคนละตี้กับไอตัวที่ยิงจากข้างนอกเว้ยเพราะเราเก็บไปสองเหลืออีกสองโอ้โหเฮียถือว่าเป็นปฏิบัติการที่เฉียบอยู่นะ <laughs> เฮียจัดอะแม่งเอารถถังมาเก็บเลยจะเชื่อวะ
อ่ะ
Đù má còn súng luôn.
บ้านมาเขียวกูไม่เห็นอะยิงจากตรงไหนวะอ๋อเห็นแล้วชั้นสองชั้นสอง
เก็บรถกัน
Trên nóc nhà, trên nóc nhà.
เบิกแรกเล่นยั้งนานระดับลงเว้ยเฮียไม่เอาบ้านเราแม่งกอดอะตอนนี้โอ้ไปชุบแล้วไอเด็กเฮียมึงไม่เฟี้ยวกันเกินว่ะจะรั่วเสียดายยิงไม่ดาวตัวนั้นอะถ้ายิงดาวงัดแม่งรถถังเอารถถังฟรีมาเขียวอะไรโดนชีดเหรอเห็นปะตัวที่ยิงน่าจะหลังเดินไปอีกอะเฮ้ยเสียงรถถังเฮ้ยแหลกแหลกอะไรอะไม่ไม่ไม่รถถังรถถังเข้าบ้านนี้หายแล้วเฮ้ยเคลียร์ปะเคลียร์ปะโหลโหลโอ้เฮียไอ้เฮียมาฟ้าเขาไปไหนวะนะฮัลโหลได้ยินกูปะเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ยใหม่มันดาวมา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 
เฮ้ย
บ้านเราเนี่ย
มาแล้วมาแล้วเพื่อน อยู่ไหน
รถไอ้เหี้ยรถถังมันชาร์จบ้านนี้
น็อกน็อกน็อกอีก
ไปไปไปเข้าเลย
น็อกชั้นสอง ระเบิดได้นะระเบิดบูโตนมี
หลังบ้าน หมด เฮ้ยไม่ใช่คนละตี้ไอ้เหี้ย บนบนบ้านบนบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึงมีไฟอย่าเพิ่ง ไม่ได้ห้องห้องลึกห้องลึก มีระเบิดบูโตนปะ
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวแฟดให้เดี๋ยวแฟดให้เราขึ้นเราไปก่อน
เฮ้ยกูมีเน็ตกูมีเน็ตใจเย็น
แฟดละ เดี๋ยวทวงให้
กูเน็ตเข้าไป อ๋อไม่ตายวะ
ห้องลึกห้องลึกห้องลึกมันมันไม่โดนห้องลึก
เอาโดนอีก
สวย
หมดหมดหมด เหี้ย มาจากไหนนี่
เดี๋ยวเราเช็คเดี๋ยวเช็ค
ไอ้เหี้ยตัวหลังไม่คนละตีเลยสัตว์ วงวงวงมาวงมา อ้าวรถถังมันอยู่ไหนวะ ไม่ช่างแม่ง
รถมารถมารถมา ขวาไม่มีไม่ใช่มีตัววิ่งชิดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แปดตัว
เสียวตัววิ่งมาชิด เพราะว่าเพื่อนอะตอนตอนเพื่อนตายเพื่อนก็ตายฝั่งเอานั่นไงรถถังไอ้เหี้ย เอาคนละตี้เหรอ หรือว่าแม่งมีรถถังสองคันเลย เกินไป
หาดิห้าตัว แล้วถังกี่ตัววะ
เอ่อ มีนี่นี่อยู่นั่นมี
เออห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหเฮียเราเล่นไหนวะเนี่ย
จะวงไปเหรอ มีรถอยู่อะแต่ว่า
งานห้องน้ำเลยปะล่ะ
รถถังครบสี่เลย ไม่ไม่ไม่เราเอาแถวนี้ก็ได้มาสอง
เข้าหัวเข้าหัว
มันมีรถ มามามา เนี่ย
ไปไปไปเดี๋ยวสามสิบวิสามสิบวิ
เฮ้ยน็อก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 
ตัวไหน
ไอ้ตรงรถถังอะ
ไปไปไป
มาระเบิด
ไม่มีอะดิ ไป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 
กูชนกูชนรถไถนะ
เฮีย โน
นี่นี่นี่หลบหลังรถไถ
ไปไป หยุดได้ปะ
ได้ได้ได้ ถังมารถถังมาก็
เอ้ย ขวาน็อกหนึ่งขวาน็อกหนึ่ง อุ้ย ซ้ำขวาซ้ำ เอ้ยเรารถไถเหยียบกูแต่รถไถเหยียบกู
เข้าสมอง
อย่ารถระวังระวัง
เข้าสมองเข้าสมอง
รถรถถังรถถัง
ไม่ออกวง
ไอ้ห้องน้ำตายห้องน้ำตาย
สมองให้สมองให้เล่นสมองให้
ไอ้เหี้ยใหม่มึงเอ๋อปะเนี่ย
ข่วยเอ้ย ใช่ไหม เอ้ย ก๊อตมันลง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งฝั่งหนึ่งของรถถังอะ โดดเข้ารถถังได้นะ มันจูรถถังได้อะถ้ามึงจะตาย
หมด
แค่นั้นเออ
โอ้ยเหี้ยสิบสามคิว
ใจใจ
เชี่ย โอ้ยเชี่ย เกินไป <laughs> กูจะรั่วไปพี่ฝ่ายเลยเหี้ย
กูไม่ได้